ครับสวัสดีครับ วันนี้ร้าน Amotor มีสินค้าใหม่มารีวิวนะครับ อันนี้เป็น Honda steed สี่ร้อย นะครับ ทะเบียนแท้นะครับเลขคอ เอ็น ซี ยี่สิบหก และเครื่อง เอ็น ซี ยี่สิบห้า อี นะครับ คันนี้จะทรง bobber มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ หางทรง sportster นะครับ เบาะสปริงครับ ท่อทรงแหวนอันไฮนะครับ ยางหน้าเป็นยางฟันเลื่อยมาแล้วนะครับ ขอบ สิบหก นิ้วหน้าหลังนะครับ สวยๆเลยครับผม เดี๋ยวฟังเสียงกันครับ บิดกุญแจนะครับผม ระบบไฟกดแช่ครับ สนใจดูรถได้ที่ร้าน Amotor นนทบุรีบางบัวทองนะครับ หรือโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หก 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 เก้า นะครับผม Amotor ยินดีให้บริการนะครับ สวัสดีครับ